ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนเช้าก็มาดูชมลักษณะแบบนี้กันบ้างเผื่อจะลองไปเลี้ยงดูนะดอกก็เห็นตามภาพ ตามนี้นะครับผมดอกตามนี้นะ ก็จำไม่ได้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> ไม่รู้จริงๆชื่ออะไร ก็โขดประมาณนี้นะ ต้นที่หนึ่งอันนี้ใหญ่อยู่นะข้างล่างน่าจะใหญ่นะ อันนี้ก็จะแตกมากิ่งเดียวประมาณนี้นะต้นนี้จะดูเล็กหน่อยนะดูเล็กหน่อย ในกระถาง6 นิ้วนะแต่ก็ดูเล็กหน่อย แต่ดอกโอเคสวยครับผมดอกสวยนะตัวนี้ดอกสวย อันนี้ดอกสวยดี ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชมพูพิตตี้หรือว่าเป็น บุษ อะไรนะ จะไม่ได้หรอกนะว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้นะไม่รู้ตัวนี้ แต่ว่าใบเหมือนชมพูพิตตี้มากเลย น่าจะเป็นพิตตี้มั้งเนี่ย ตัวนี้จะบานนานนะตัวนี้ถ้าบานใหม่ๆก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็จะกลายเป็นสีชมพู อันนี้ลักษณะแบบนี้นะเวลาบานใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้จะเรียกว่าสโนไวท์นะบานใหม่จะแบบนี้นะ แล้วบานแก่มากก็ลักษณะแบบนี้ จริงโอเคสมบูรณ์น่าไปทำพันธุ์ต่อ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะเป็นไม้สีชมพูตอไม่สูงนะครับผมเป็นสีชมพู อันนี้จะออกโทนสีขาวชมพูนะขาวชมพู ก็อันนี้กิ่งเดียวเช่นกัน ตัวนี้กับตัวนี้ก็ต้นละกิ่งเดียวแต่ว่าต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนหน่อย ก็ทั้งหมด6ต้นนะครับผม6ต้นนี้460 บาทนะ6ต้น460 บาทเผื่อท่านจะเอาไปเลี้ยงครับผม ก็มาเท่านี้ครับผม นะลูกนะไปที่ทำงานแล้วครับผม ครับผมก็ขอบคุณท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ